ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้มีแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากแม่ผายนะคะมื้อนี้เราจะมาตามแม่ผายหลังจากบ่ได้มาตามเพิ่นห่างหายเพิ่นไปโดนแล้วนะคะ
อืม อืม อืม
แต่เพิ่นก็ได้มางวดว่างหันเพิ่นก็ว่าได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
มันได้อยู่ก็บ่ได้หลายดอก
ทางบ่ได้หลายแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
อืม มันบ่เข้าดน
อ่ะว่าเฮาบ่ได้มาตามเพิ่นสองสามงวดหรือเท่าใดงวดละบุงวดนี้ก็จะมาตามเพิ่นเนาะค่ะ มาตามกันเลยนะคะ
อืม
จ้าสวัสดีค่ะคุณคุณยายผายนะคะบ่มาตามกับเพิ่นว่าเข้าเนาะแม่เนาะ
อืม เออบ่มันเป็นนำปีดอก
อืมงวดที่แม่หนูมาถามแม่ว่ามื้อสุดท้ายก่อน
อืม
บัดนี้มื้อนั้นก็สุดท้ายก็บ่แม่นได้อยู่ติสุดนั้นแม่นออกอีหยังก่อสุดนั้นเก้าศูนย์หรืออิหยังล่ะแม่
จัก ข้อยก็ลืม เอ้ยแม่นคันเก้าศูนย์ได้อืม
เออเก้าศูนย์เนาะ เออเก้าศูนย์มันก็งวดวังใดๆหันเดะล่ะ
เออ
โอ้ยขาทุกขาอันนี้แม่ตามาจับไว้ให้จั่งซี้แหน่ตา ขากล้องก็บ่ดีแล้วบ่ทันได้ได้รายได้อิหยังอยู่
อืม
อีพ่ออีแม่เอ้ยทางอยากเฮ็ดทางอยากทำ
อืม
เนาะค่ะ อืมเอา
เก้าศูนย์กระเทิงเข้ามาฝันประกอบแน่กระเทิงเลขยอดวางสงกรานต์
อืม ค่ะค่ะ
ยอดผ้าป่านล่ะ
ค่ะ
มันได้เก้าศูนย์นั่นสองตัวร่วมยอดแล้วเออยอดแล้ว
ยอดผ้าป่าเลยน่ะ อ๋อ เข้าเลย
อันนี้ก็แม่นผ้าป่าเขาเจ้าแห่สร้างแห่มื้อก่อนนี่
จ้า
อืม
แห่อยู่ไสแม่
แห่อยู่นี่ล่ะ
เอาอยู่อยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านเฮานี่เขาเจ้าอั่น
อ๋อ
ไปเช่าสร้างมาจากบ้านนาบัดนี้เขา
อ๋อ
ซุมนายกธานิกาซุมนั้นซุมนี้เขาเจ้าปัดซุมกันเขาเจ้าเลยเฮ็ด
จ้า
เลยเฮ็ดแล้วแล้วล่ะเขาเจ้าเลยแห่เป็นสร้างขวัญบ้านขวัญเมียงเขาเจ้าก็เลยแห่ไว้ไผอยากเฮ็ดหยังก็ไปเอามา
ค่ะ
ข่อยโม่เจ้าโม่ผู้นั้นผู้นี้อันตั้งแต่ร่วมมาเฮ็ดมันหกพัน
จับไว้ จั่งซี้
หกพันห้าสิบบาท
อ๋อ
บัดมือมาแห่นี่ข่อยก็
หกพันห้าสิบบาท
ร้อยเจ้าร้อยใส่กันก็เลยได้ ได้ท้ายมันได้ตัวเก่าห้าสิบ
อืม
แล้วเจ้าก็เลยว่ามันอยู่สองหม่อง
อืม
นี่ล่ะก็เลยเอาจับเอาตัวนี้ล่ะ
ที่แรกได้หกพันห้าสิบบาท
อืม
รวมกันแล้วแม่นบ่แม่
อืม
บัดนี้
ตั้งแต่เก็บเงินสิไปเฮ็ดดินี่เริ่มสิไปเฮ็ดตำอิดดินี่ข่อยออกเจ้าออกนี่
โอ้เก็บ อื ม เก็บเงิน
บัดนี้เฮ็ดอืม
เก็บเงินร่วมกันเนาะ
เออ ผู้นั้นออกผู้นี้ออกไปซื้อเหล็กซื้อหยังนะ
เก็บเงินร่วมกันมันก็เลยได้
อืม บัดนี้มือสิไปแห่นั่น
อืม
ข่อยหาเจ้าสิบเจ้าเศร้าไปออกไป
จ้า
มีอยู่ ก็เลยมาได้อีกยอดมัน
มันหันลงตัวเก่าติแม่
เออ มันมันเคยออกอยู่
ยอด โอ้ยอดตัวเก่าก็เลยลงห้าสิบคือเก่าบ่
เออลงหาสิบคือเก่าก็เลยว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
แต่เก่ามันก็เคยออกแม่นบ่แม่
ไม่มันออกดูอยู่ดิ
อืมยอดเพิ่นเนาะเทิงเพิ่นก็เอาสร้างมาแห่เนาะ
เออ ยอดกฐินนี่มันก็ถืออยู่ดิข่อยก็ถืออยู่ดิยอดกฐิน
อืม ยอดก็ จ้ะได้ยินไอเปลวว่าอยู่นะ
เอาข่อยยังเขียนไว้อยู่ตัวอยู่ใส่บุยอดกฐิน
อืม
ผ้าป่า
อืม
วันนี้ยอดเอ่อ
อืมก็มีเท่านี้อืม
ยอดที่แบบว่าคนมาอ่าอืมต่อยอดเนาะ
คนมาต่อยอดคนมาต่อยอด
อืมเออคน
ข่อยเว้าบ่ถืออืม
ยอด คนมาต่อยอด
อืมนี่แหละมันลงตัวเก่ากัน สองตัวเลย เฮาก็อยากซื้อเฮาก็พิจารณาเอาซื้อก็ได้
อื ม เก็บรวมที่แรกก็ได้หกพัน
เออ เออ
ห้าสิบบาท
เออ
มาต่อยอดอีกก็เลยมาได้ห้าสิบ
เออ เออ
บาทอีก
มาลงตัวคือนี่คือเก่า
มาลงโตอีกคือเก่าพี่น้อง
อืม
กะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ามันออกดีดี
มันออก
ออกมาแต่หลายปีแล้ว
เออได้ยินแม่ว่า
ออกออกออกยอดอันนี้
จ้ะ เออกะ กะมีส่ำนี้แม่นบ่แม่แม่ฝันดีหยังบ่
เออมีซ้ำนี่แหละ
ฝันดีหยังบ่
อันนี้สิบบาท อันนี้เท่าไหร่สิบสองบาท
อืม
เป็นเท่าใดล่ะ
อันนี้สิบสอง ยายมีถุงปะ
<laughs>
ถุงก็มีตัวเนาะนี่ดิ
คุณยายขายของนำ
ถุงอยู่ขวบเลย
<laughs> อยู่กับหนีเลย
ไปก็ขายเล่นไปซื้อดอกพ่อบ่เหงาบ่งวม
จ้า แม่นอยู่ดอกแม่
เฮ็ดไปซั่นล่ะ
คลายเครียดเออ
อืม
บัดนี้แม่บ่ได้ซื้อตัวใดเลยบ่รึมีแค่นี้แม่นบ่
บ่ทันซื้อคันซื้อข้อยก็สิซื้อตัวนี้
อืม
คันถือก็ว่าเป็นน้ำดวงเท่านั้นล่ะบ่ซื้อเท่านี้เลยบ่ซื้อตัวไสไปไสมาไส
ความหมายเนาะค่ะเนาะ จ้า อ่าก็อย่าลืมหกศูนย์นำเนาะแม่เนาะ
อืม
ยอดมันเอาตืมหกศูนย์มาให้อีกกัน
ลืมไปมันหลายตัวติ
ดึงมาหกศูนย์หกห้าดิแม่โอ้ยหลายตัวก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ
อืม
กันพลาดนี่อยู่ในตัวนี้อยู่คือเก่า
อืม คันกันพลาดซั่นมันบ่ค่อยพลาดดอกแต่เก่า
อยู่ใน อืม อืมนี่ล่ะหนูสิกันพลาดไว้นะคะ
คันเฮากันไว้แต่ว่าข่อยเอาตัวเดียวคักๆเลยคันได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่ได้เลย
จ้า เอา ค่ะ โอ้ย เอาเอาค่ะนะเอาน้ำแม่เด้อค่ะ เอฟ ซี เอ้ยห้าศูนย์ตัวเดียวแม่เพิ่น
ตัวเดียวเลย
มั่นใจเอา เลขเพิ่นเคยได้ งวดนั้นก็เก้าศูนย์เนาะค่ะเพิ่นได้เพิ่นว่าเนาะค่ะ อ่ะก็จะสรุปเนาะค่ะเนาะ
เก้าศูนย์ตัวเดียว เก้าศูนย์ตัวเดียว
สรุป เอองวดนั้นเก้าศูนย์ตัวเดียว
เว้นแต่ซื้อบนซื้อล่างเท่านั้น ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วโลด
งวดนี้ก็ ยอดผ้าป่าเนาะค่ะยอดผ้าป่าของคุณยาย
ยอดผ้าป่า
เก็บที่แรกก็ได้หกพันห้าสิบบาท มาต่อยอดอีกคนมาต่อยอดอีกนะคะ
พอเฮ็ดแล้วพอเฮ็ดแล้วสิแห่นี่ล่ะ
เอ อ เพิ่นก็ได้ห้าสิบบาทเนาะค่ะ
เก็บที่แรกมันเก็บไปซื้อ อุปกรณ์เหล็กขังมาเฮ็ด
อืม อันหกศูนย์นี่แอดเอาลงมาให้ซื่อๆจากหกพันห้าสิบบาท
อืม
กับหกห้า
อืม
แอดบ่อยากให้พลาดนะคะ แอดก็เลยเอาไว้ให้นะคะ
เป็นยังบุญกับใครเนี่ยเนาะ
คลิปนี้ จ้ะ คลิปนี้ก็บ่บ่โดนเนาะค่ะย่านโทรศัพท์ฮ้อน
อืม
ถ่ายวังหันโทรศัพท์ฮ้อนดินออก โทรศัพท์ก็รู้แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ก็เลย
อืม
ขอบคุณคุณยายนะคะขอบคุณคุณ
เออไปโชคดีคู่คนคู่คนเด้อ
ยายผาย ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้โชคโชคมันหมานนำคุณยายค่ะ เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะ
ข้อย ก็ว่าสิซื้อ เอามันออกวันที่สองติวันที่หนึ่งมันเป็นวันแรงงานเนาะ
จ้า จ้า ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามให้กับทางช่องน้อยๆเนี่ยด้วยค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆค่ะ ขอ
สั้นๆบ่หลายดอกบ่หลายโตบ่ยาวบ่ยืด
ให้โชคโชค จ้า บ่หลายแล้วบ่ซื้อยากเนาะค่ะเนาะมีแค่ตัวมั่นใจของคุณยาย
ซื้อน้อยๆถูกก็ถูกบ่ถูกก็แล้วไปโลด
เออ
ง่าย
ก็หาศูนย์เท่านั้นเนาะค่ะ
อืม ห้าศูนย์ตัวเดียวนะ
ศูนย์ตัวเดียว เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดค่ะ
ข้อยก็ว่าสิซื้ออยู่ตัว
โชคโชคหมันหมานนำกันค่ะ
ข้อยสิซื้อสลากไว้อยู่ของเขาบ่ทันมา
อืมจ้ะเอาขอให้โชคหมานนำกันค่ะ
ซุมื้อมาอยู่ดี
สวัสดีค่ะ